ไอเดียอัปเดตวันนี้นะครับจะพามาดูโฆษณาที่ไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรเยอะ แต่สามารถสร้างความสดใสจนคนอยากไปเที่ยวได้ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยว ADADDICT มาเล่าให้ฟังครับ นี่คือแคมเปญที่มีชื่อว่า Spend and Win Summer Campaign Shurooq สองพันยี่สิบสี่ สร้างขึ้นโดยเอเจนซี่ Icon Advertising ให้กับแบรนด์ชูรุกเพื่อเป็นการโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ของเมืองชาจาสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ โดยแคมเปญนะครับจะเผยถึงความน่าเที่ยวของสถานที่ท่องเที่ยวทั้ง สี่ แห่งในเมืองชาจา ซึ่งลูกเล่นนะครับก็จะมีตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักออกมาเคลื่อนไหวตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งลูกเล่นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับก็ทำให้คนดูอย่างเราเนี่ยรู้สึกอบอุ่นและมีความสุขไปกับสถานที่เหล่านั้นได้ดีมากๆเลย ยังไม่พอครับตัวการ์ตูนเหล่านี้เนี่ยถูกดีไซน์ออกมาให้เข้ากับคอนเซปต์ของสถานที่นั้นๆอีกด้วย บอกเลยนะครับหลังจากแอดได้ดูจบเนี่ยอยากจะลองตามไปเที่ยวดูบ้างเลย หากเพื่อนๆคนไหนนะครับทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรือว่าทำแคมเปญที่เกี่ยวข้องเนี่ยลองเอาแคมเปญนี้ไปเป็นตัวอย่างหรือว่าเป็น reference ดูก็ได้นะ เชื่อเลยว่าจะต้องได้ไอเดีย